น้ำปลาแดกตอนลาวแท้ แซ่บ สะอาด คู่ครัวคนลาว
สบายดีท่านผู้ชม เจ้าจากข่าวกระแสฮือฮาเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย ภาษาไทยส่วนภาษาลาวก็เวียงจันทน์เพียงอ่าเพียงปากฮ่อมเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าตีความหมายได้หลายอย่าง ฉะนั้นก็ได้มีทางท่านผู้ชมบางท่านได้ส่งอ่าคอมเมนต์เข้ามาให้ทางแอดมินนี่ได้อธิบายเพื่อให้ผู้คนได้เข้าใจถึงความหมายของภาษาไทยที่ว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยอ่าประมาณนั้นท่านผู้ชม เจ้าก่อนอื่นหมดเราก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รับรู้โดยเฉพาะแม่นผู้ที่ยังบ่ทันเข้าใจอ่าลึกซึ้งปานใดเกี่ยวกับภาษาไทยเพราะมันตีความหมายออกมาได้หลายอย่างถ้าหากว่าเป็นภาษาลาวฉะนั้นแอดมินในการเฮ็ดคลิปครั้งนี้บ่ได้หมายความว่าจะแม่นไผผิดจะแม่นไผถูกจะแม่นไผจะชนะแม่นไผจะเสียมันบ่แม่นแบบนั้นเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นการที่จะพยายามอธิบายตามความเข้าใจตามมุมมองของแอดมินบวกกับประสบการณ์อ่าตัวจริงที่ว่าเราได้เข้าใจนำกัน แต่ท่านผู้ชมแอดมินเชื่อมั่นว่าภาษาระหว่างลาวและไทยนี่มันเป็นภาษาที่คล้ายๆคือกันอีหลีนี่เนาะฉะนั้นฟังหยังเว้าหยังเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยไดโดยเฉพาะแม่นคนลาวเนี่ยเข้าใจภาษาไทยนี่หลายที่สุดอ่าถ้าหากเปรียบเทียบใส่ว่าเออเราไปถามคนอยู่ในกรุงเทพรู้จักภาษาลาวบ่บางคนก็คิดว่าอืมเข้าใจน้อยหนึ่งประมาณนั้นอันนี้ก็บ่ติเนาะเอ้าถือว่าอ่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้ศึกษาภาษาลาวหลายถ้าหากอยู่ในกรุงเทพส่วนใหญ่เขาเจ้าก็จะมักได้ยินนำคนลาวแรงงานลาวเฮ็ดเวียกอยู่หั้นและนอกจากนั้นก็แม่นว่าคนอีสานที่เขาเจ้าเว้าจาภาษาอ่าอีสานเนาะหรือว่าภาษาลาวนี่แหละไปคันสิเว้าตรงๆก็ภาษาลาวเออภาษาอีสานแท้ๆอืมก็บ่อยากเว้าว่ามีหรือบ่มีแต่ว่าอ่าคนอีสานเขาเจ้าก็เว้าภาษาลาวนี่ล่ะเป็นโดยส่วนใหญ่เนาะท่านผู้ชมฉะนั้นการที่ปากเว้าเอ่อภาษานี่มันก็คล้ายคือกันอีหลีอ่าฉะนั้นความหมายในการเข้าใจผิดนี่ท่านผู้ชมเหตุก็เกิดมาจากอ่าทำอิฐเลยก็คือมีนักท่องเที่ยวเขาเจ้าขี่รถมาเที่ยวอยู่ในประเทศลาวแล้วก็ไปจอดอยู่ที่แถวถนนข้างประตูชัยอ่านักท่องเที่ยวคนนั้นเขาเจ้าก็ได้โพสต์ถ่ายรูปเนาะแล้วก็โพสต์เขียนเป็นภาษาไทยก็คืออ่าเขียนคำคำเขียนว่าเวียงจันทน์เวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยเจ้าท่านผู้ชมในคำศัพท์คำเว้าเหล่านี้หรือว่าเซ็นๆประโยคนี้นี่ทางแอดมินเองก็ได้ยินคุ้นหูมาหลายๆล่ะโดยเฉพาะแม่นคนไทยที่เขาเจ้าอยู่ภายในประเทศเขาเจ้ามักจะเปรียบเทียบอ่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยโดยเฉพาะแม่นระยะทางนี่ล่ะท่านผู้ชมอ่าให้เปรียบเทียบคือนักท่องเที่ยวคนนี้เขาเจ้าก็ได้เดินทางมาท่องเที่ยวลาวเป็นประจำตลอดฉะนั้นการไปการมามันก็สะดวกสบายหลายขึ้นบ่ว่าจะเป็นทั้งการขับรถมาเองผ่านขัวลาวมิตรภาพหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจั่งซี้นะท่านผู้ชมก็สะดวกสบายเนาะอ่านอกจากนั้นบางคนก็ขี่ยนต์เข้ามาบึดเดียวเห็นบ่เดินทางเดี๋ยวนี้รถไฟแล้วเนาะอืมรถไฟของประเทศลาวสร้างสำเร็จอ่ารถไฟไทยข้ามคลองมาหน่อยหนึ่งก็ฮอดท่านาแล้งเดี๋ยวนี้เข้ามาฮอดคำสวาทก็บึดเดียวอีกท่านผู้ชม ฉะนั้นในความหมายของนักท่องเที่ยวท่านนี้ที่เพิ่นได้มาท่องเที่ยวประเทศลาวและก็โพสต์พร้อมเขียนแคปชันหรือว่าเขียนประโยคใส่ Facebook คำว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย ความหมายของสื่อนักต่างประเทศผู้ที่เพิ่นมานี่เนาะท่านผู้ชม เพิ่นเองก็เพียงแต่แค่เพียงแต่อยากบอกว่าให้คนให้รับรู้ว่าเวียงจันทน์มาเอ่อจากไทยมาเวียงจันทน์นี่เพียงปากซอย ความหมายอ่าเป็นภาษาลาวว่าปากฮ่อมเนาะอ่าคันสิเว้าตัวแปลออกมานี่ความหมายของเพิ่นจะเว้าก็แค่ว่าความสะดวกสบายในการไปมาหาสู่กันหั้นนะ มันไกลจากกรุงเทพมาเวียงจันทน์ถ้าขี่ยนต์ก็ชั่วโมงปลาย แต่ว่าเลามานี่เลาอธิบายคำว่าปากซอยก็เพียงว่ามันก็ใกล้แค่เอื้อมใกล้น้อยหนึ่งบ่ได้ยุ่งได้ยากในการเดินทางไปมาหากันสะดวกสบายเออและก็ง่ายๆน้อยเดียวเออมาฮอดเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยก็คล้ายๆคือเปรียบเทียบว่าเออจากอ่าในเรือนนี่ออกไปปากซอยหรือว่าปากฮ่อมนี่นะความหมายมันไกลมันสะดวกสบายในการเดินทางไปมาหาสู่กัน อันนี้คือความหมายที่แอดมินได้ใจความที่คัดจรมาได้เนาะแต่เป็นหยังคนลาวอ่าบางคนเนาะจึงว่าเอ่อได้ไปแสดงความคิดความเห็นในเชิงที่แบบว่าเอออ่าเข้าใจคนละอย่างเนาะเราก็บ่ได้ติเขาเจ้าดอกมันเป็นความเข้าใจคนละอย่างอ่าแต่ว่าบางเทื่อนี่การแสดงความคิดความเห็นที่ค่อนข้างรุนแรงนี่มันก็จะเฮ็ดให้เป็นการผิดเถียงกันหั้นล่ะท่านผู้ชมฉะนั้นตามความคิดเห็นเนาะตามมุมมองที่แอดมินเบิ่งการคอมเมนต์ของเขาเจ้าเขาอาจจะคิดว่าอ่าเป็นการดูถูกเวียงจันทน์เนาะว่าอ่าเวียงจันทน์อ่าก็เพียงปากฮ่อมปากฮ่อมมันน้อยๆเนาะท่านผู้ชมอ่าความหมายของฮ่อมในภาษาลาวภาษาไทยแม่นซอย ฉะนั้นเอ่อคนลาวในบางคนเขาเจ้าอาจจะคิดว่าอ่ามาคนที่โพสต์ว่าเวียงจันทน์แค่ปากซอยนี่เป็นเพียงเป็นแบบว่าลักษณะแบบอืมดูถูกเวียงจันทน์บ่ประมาณนั้นคิดว่าเวียงจันทน์นี่น้อยเท่ากับปากฮ่อมนี่บ่อ่าอันนั้นเขาอาจจะบ่เข้าใจเกี่ยวกับความหมายที่ทางผู้ที่เขาเจ้ามาโพสต์เนาะอยู่ที่ประตูชัยหั้นนะอ่าฉะนั้นก็อยากให้เข้าใจนำกันนี่ล่ะก็อยากฝากๆหาท่านผู้ชมผู้ที่ว่าเอ่อได้ไปคอมเมนต์หยังเขาเจ้ายังบ่ทันเข้าใจนี่ก็อยากให้อ่าทำความเข้าใจหน่อยหนึ่งเกี่ยวกับภาษานี่นะเนาะคำว่าปากฮ่อมหรือว่าปากซอยนี่คือกันกับปากฮ่อมนี่ล่ะท่านผู้ชมเอ่อซอยภาษาไทยฮ่อมภาษาลาวฉะนั้นมันอาจจะตีความหมายไปคนละประเด็นแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนไทยเขาเจ้าก็มักใช้คำศัพท์นี่แหละอ่าถ้าหากว่าไปมาสะดวกสบายอ่าระยะทางไกลบ่ได้แม่นอุปสรรคในการไปอ่าหลังจากที่เขาเจ้าไปฮอดเขารู้สึกมีความภาคภูมิใจเขาก็เพียงใช้คำเว้าว่าอ่าก็แค่ปากซอยที่จริงมันก็ไกลอยู่หั้นน่ะแต่ว่าความอ่า สิว่าจั่งใด ความรักความมักนะ แล้วก็การเดินทางในความภาคภูมิใจที่เขาเดินทางไปฮอดจุดหมายปลายทาง แล้วเขาเจ้าเขียน อ่า ข้อความเขียนแคปชันหรือว่าเขียนประโยคหยังมาน่ะ เขาเพียงอยากแสดงสื่อให้เห็นถึงคำว่า อ่า มันใกล้แค่เอื้อม มันสะดวกสบายหั้นน่ะ ประมาณนั้นท่านผู้ชม ในความหมายใจความเป็นแบบนี้เด้อ ฉะนั้นอยากให้เข้าใจตรงกัน บ่แม่นว่าเขาเจ้าสิมาดูถูกดูแคลนเราดอก เขาเจ้าบ่ได้ดูถูก ฉะนั้นต้องให้ตีความหมายให้เข้าใจ เราก็เปิดประเทศ อ่า เปิดปีท่องเที่ยวลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้น อ่า สิ่งใดที่ว่าเราฟังแล้วเราพอเข้าใจที่มันบ่ได้ยุ่ง เอ่อ บ่ได้แบบเป็นการดูถูกอิหยังเราต่างๆหั้นนะ เราก็ควรรับรู้แล้วก็เข้าใจได้แล้วเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ติ ผู้ที่เว้าอิหยังต่างๆเนาะ มีแต่ว่าอยากให้เข้าใจนำกัน ตามนี้ตรงกัน อ่า ฉะนั้นภาษาลาว ภาษาไทยอีกเทื่อหนึ่ง มันเป็นภาษาที่ใกล้เคียงกันที่สุด ฟังกันเข้าใจที่สุด เอ่อ บางเทื่อนี่มันก็อาจแตะต้องกันไปกันมาอยู่พอปานนั้นหั้นแหละ ถึงจั่งใดก็อย่า ก็ให้ อ่า ประชาชนสองฟากฝั่งบ่ว่าจะเป็นทางคนไทยหรือคนลาวก็แล้วแต่ อ่า จงไปมาหาสู่กัน สร้างรอยตีไมตรีจิตมิตรภาพ สร้างความรักความแพง เอ่อ เจ้าไปพู้น เอ่อ อ่า ไปพู้นกินปลามาพี้กินข้าว ประมาณเนาะท่านผู้ชม ไปมาหาสู่กัน แลกเปลี่ยนกันไปท่องไปเที่ยว แล้วแอดมินขอตางหน้าให้กับ อ่า ท่านผู้ชมหลายๆท่านเนาะ ขอแสดงความขอบใจที่นักท่องเที่ยวจากประเทศไทยเข้ามาท่องเที่ยวลาว อ่า ในแต่ละมื้อละวันนี่ โอ้ จำนวนบ่ขาดสาย หลายแท้ๆท่านผู้ชม บ่เชื่อไปเบิ่งอยู่สวนประตูชัย เอ่อ บ่เชื่อไปเบิ่งอยู่ที่สถานีรถไฟ อ่า นครหลวง Vientiane จะเห็นได้เลยว่านักท่องเที่ยวไทยเข้ามาเที่ยวหลายที่สุด อีกเทื่อหนึ่งท่านผู้ชม ความหมายของคำว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย นั่นก็หมายความว่าเพิ่นเข้าใจว่า อ่า เวียงจันทน์แต่กรุงเทพหา Vientiane หรือว่าแต่ประเทศไทยมาหา Vientiane ใกล้ๆ ไปบึดเดียวก็ฮอด ญ้อนหยัง ญ้อนความหมายสะดวกสบายในการเดินทางด้วยความมักรัก ฉะนั้นภาษาเราจงทำความเข้าใจ แล้วก็ตีความหมายให้คิดบวกเข้าไว้หลายๆที่สุดเนาะ ถ้าหากว่าเป็นการดูถูกดูแคลนมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือกันกับเราเห็นหลายๆ อ่า ช่องเนาะที่เฮ็ดออกมา อันนั้นแหละที่ว่าออกมามันจะเป็นการโจมตี เราฟังเราเข้าใจโลดเนาะ แต่นี่นะความหมายเขาเจ้า นักท่องเที่ยวผู้เพิ่นมานี่เพิ่นสื่อให้เรารับรู้ว่าเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอย เว้าเรื่องมาความหมายความสะดวกสบายมา Vientiane บึดเดียวก็ฮอด นี่ล่ะท่านผู้ชม นี่คือความหมายที่แท้จริงเด้อ ฮักแพงกันไว้ ลาวไทย ไทยลาว สบายดี
ຂອບໃຈທີ່ທ່ານເຂົ້າມາຮັບຊົມ ຢ່າລືມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແອດມິນດ້ວຍການກົດ Subscribe.